คนยินดีต้อนรับสู่มอเตอรโมทีช่องที่จะพาคุณไปพบกับยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดเทคโนโลยีทันสมัยและนวัตกรรมการขับเคลื่อนแห่งอนาคตวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเหน่งในรถบัน ที่โดดเด่นสดุดตาดไม่เพียงแต่ความสกแต่ยังมควนม่บอก้อยางชัเจนเมื่ออยู่ในบรรยากาศชมูมหราคนับนมีออนสายตาทาให้รถคันนี้เมืองาิลป่หากเรามองไป้านข้นางของรเส้นสายที่ไหลยืตั้งแต่หจทน,น้เป็นอาการศริันต์ก็จบริวาบริเวณทีจับที่ซ่อนย ร้อมระบบระบายอากาศและระบบปุ่นบอกแถมยังมีแอมเบียนไลท์รอบห้องโดยสารที่ผู้ใช้สามารถเลือกสีและโทนแสงได้กว่า60เฉดเพื่อสร้างบรรยากาศตามอารมณ์ของการเดินทางคุณไดไ i IOIQ 6ปี2026ไม่ได้เน้นเพียงดีไซน์และความรหารูหราแต่ยังมีความสำคัญกับสมรรถนะการขับขี่ ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้กำลังสูงสุดกว่า320แรงมา้าสามารถเร่งจากสูนถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาไม่ถึง5วินาทีซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถสีดานไฟฟ้านอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลืน่นสิ่ เซลล800ลีที่สามารถชาร์ ว่าจะเป็นผู้ที่มองหารถหรูสําหรับใช้งานประจําวันคนที่ต้องการความแรงสําหรับการเดินทางหรือแม้แต่ผู้ที่ใส่ใจสิ่งแวดลอ้อมรถคันนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้ครบถ้วนทั้งหมดนี้คือการรีวิวและรีวิวเชิญด้วคุณใดใน o อเอ็ไอคปี2026รถยนต์ไฟฟ้าที่กําลังมาแรงที่สุดในยุคนี้หากคุณชื่นชอบรถไฟฟ้าที่ทั้งโรลาเทคโนโลยีจัดเด่นและยลังวิ่งได้ไกลของกัน